ต้องยอมรับจริงๆว่า มูลค่าของการธุรกิจต้องเรียกว่าอุตสาหกรรม scam เนี่ย
ครับ
มันใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก็มันไม่ใช่แค่คนไทยโดน
อ่า
scam ตอนนี้มันกลายเป็นธุรกิจที่ถูก scam กันทั่วโลกเลย บังเอิญประเทศไทยอาจจะบอกว่าอยู่ใกล้ศูนย์กลาง ของไม่รู้เมืองไทยเป็นตัวเอง <laughs> เป็นตัว scam เองด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ทำให้
ครับ
demand พวกนี้มันเพิ่มขึ้นงั้นมันก็เลยกลายเป็น issue ที่สำคัญว่าถ้านะครับเราไม่ ปรับเปลี่ยนตัวเองเราไม่ทำให้ระบบการป้องกันระบบของการดูแลตรวจตราของเราเนี่ยนะครับเข้มข้นเท่ากับศูนย์กลางทางการเงินที่อื่นเนี่ย
ครับ
นะครับเราจะไม่ได้เป็นแค่เหยื่อแต่เราจะกลายเป็น ผู้สมรู้ร่วมคิด
มีโอกาส
หรือเผลอๆจะกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินด้วยตัวเองด้วย
ช่วงนี้เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับสแกมเมอร์เรื่องการฟอกเงินแทบทุกวันใช่ไหมครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังอยู่บนทางแยกสำคัญว่าเราจะเป็นประเทศที่มีระบบการเงินที่โปร่งใสหรือจะเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินกันแน่นะครับวันนี้หาคำตอบไปพร้อมกันนะครับยินดีต้อนรับดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยจากกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรสวัสดีครับพี่นะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าทางออกของประเทศไทยคืออะไรต้องทำยังไงดีอยากให้พี่ณช่วยเล่าก่อนครับว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้กระแสสแกมเมอร์การฟอกเงินมันถึงถูกพูดถึงกันอย่างร้อนแรงทั้งๆที่เรื่องพวกนี้ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นในประเทศไทยมาตลอดใช่ไหมฮะ
ครับผมว่าจริงๆมันน่าจะมี 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยก็คือต้องยอมรับจริงๆว่า มูลค่าของการธุรกิจต้องเรียกว่าอุตสาหกรรม scam เนี่ย
ครับ
มันใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก็มันไม่ใช่แค่คนไทยโดน
อ่า
scam ตอนนี้มันกลายเป็นธุรกิจที่ถูก scam กันทั่วโลกเลย
ครับ
นะครับอย่างสหรัฐเนี่ยนะครับเขาบอกว่าธุรกิจ scam ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ หลอกเอาเงินของคนในสหรัฐเนี่ยปีละหมื่นล้านเหรียญ
โห
นี่คือเฉพาะสหรัฐประเทศเดียวนะครับไม่รวมประเทศอื่นไม่รวมที่อยู่ในเมืองไทยก็มีการ
อ่า
estimate ว่า ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับทีนี้เวลาเงินมันเยอะขนาดนี้แล้วมันพุ่งเข้าไปสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เลยต้องมีบริการที่ต้องเรียกคำว่าฟอกเงินนะ
ครับ ครับ
คือคำว่า scam เราคงได้ยินแล้วเราคงมันมีหลายประเภทเหลือเกินใช่ไหมครับ romance scam หลอกเป็นคนรักใช่ไหมหลอกให้ลงทุนหลอก
อืม อ่า
ตำรวจอะไรเงี้ยคือเทคนิคของการ
อ่าครับ
scam มันมีเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเงินมันไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเอาออกมาใช้เนี่ยนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นธุรกิจที่อาจต้องบอกว่าผิดกฎหมายแน่ๆแล้วก็ผิดในหลายที่นะครับมันก็ต้องมีกระบวนการในการฟอกคำว่าฟอกเงินจริงๆมันก็คือการทำเงินที่ไม่ถูกกฎหมายพวกนี้นะครับไปทำให้มันถูกซึ่งมันก็จะมีเทคนิคหลายวิธีใช่ไหมฮะอย่างเช่น
ครับ อืม ครับ อืม
การที่ไปเปลี่ยนที่มาของเงินเอาไป layer ซ่อนที่มาที่แท้จริง
อืม
นะครับแล้วก็เอาไปออกทำเป็นว่านี่คือเป็นแหล่งที่มาที่ถูกต้อง
อ่า
นะครับ
ครับ
บ่อยครั้งนะครับไอการฟอกเงินสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะแบบ วิธีง่ายสุดก็คือการใช้เงินสด
ครับ
นะก็คือรับเงินมาเอาเงินสดใส่กระเป๋าเดินไปจ่ายให้คนอื่นก็ไม่รู้แล้วว่าเงินนี้มาจากไหนเพราะว่า
อา
trace กันไม่ได้
ครับ
นะครับช่วงหลังเนี่ยเราก็มี พัฒนาการทางการเงินมากขึ้นนะครับธุรกรรมเงินสดเนี่ยก็จะถูกเพ่งเล็งนะครับอย่าง
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยปปง.ก็จะคุมธุรกรรมเงินสดค่อนข้างมากใช่ไหมครับใครฝากใครถอนเกิน2ล้านบาทก็ต้องแจ้งปปง.แล้วนะครับงั้นเงินสดก็จะยากแล้ว
อืม ครับ
นะครับจะทำให้ถูกระบบเนี่ยมันก็ยากในระบบธนาคารเองนะครับในการต้องใช้คำว่าการล้อมรั้วของระบบธนาคารเนี่ยผมว่าทำได้เข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ identify ตัวตนของลูกค้าที่เรียกว่า KYC ใช่ไหมต้องทุกคนต้องรู้จักว่าคนนี้เป็นใครมีที่มาที่ไปจริงไหมหรือว่า
ครับ อืม
พิสูจน์ตัวตนอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นไอการโอนในระบบธนาคารเนี่ยทางการหรือแม้กระทั่งตัวธนาคารเองเนี่ยสามารถ detect pattern ได้ค่อนข้างเร็วว่าเงินนี้มาจากไหนมาจากบัญชีที่ไม่โปร่งใสหรือเปล่าแล้วจะเบรกจะยังไงนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีคนพยายาม game system ใช่ไหมฮะอย่างบอกว่าต้อง
อืม
identify ต้องใช้อะไรอะก็มีบัญชีม้านะฮะมีคนรับจ้างเปิดบัญชี
อา ครับ
หรืออะไรพวกนี้นะครับงั้นก็เลยบอกว่าแม้กระทั่งระบบที่มีการล้อมรั้วที่เข้มแข็งเนี่ยมันก็มีคนเจาะระบบได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่นับว่าระบบอื่นอาจจะไม่ได้มีการล้อมรั้วที่เข้มข้นเท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ทั้งเรื่องของ
ครับ
demand นะครับ จากการฟอกเงินคือธุรกิจที่ไม่ถูกกฎหมายไม่ว่าจะเป็น scam ไม่ว่าจะเป็นอื่นๆเช่นสมัยก่อนก็จะมีพวกการ
อืม
finance terrorist การค้ายาเสพติดการอะไรพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็จะหาช่องทางที่จะเอาไปฟอกตรงไหนดี
อืม อา
นะครับแล้วก็บังเอิญประเทศไทยอาจจะบอกว่าอยู่ใกล้ศูนย์กลาง ของไม่รู้เมืองไทยเป็นตัวเอง <laughs> เป็นตัวสแกมเองด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ทำให้
ครับ
demand พวกนี้มันเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับประกอบกับ เราต้องบอกว่าอย่างธุรกิจธนาคารซึ่งเราบอกเราล้อมรั้วดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะไม่ว่าจะเป็น e-money wallet ไม่ว่าอะไรเงี้ยที่ทำหน้าที่เหมือนธนาคารแต่ไม่ได้ถูก
อืม
regulate ในมาตรฐานเดียวกัน
อา
ก็ทำให้ช่องเนี่ยมันเหมือน เราล้อมรั้วบ้านใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้โอ้โหรั้วสูงมากเลยแต่หันไป
ระบบธนาคารเนี่ยรั้วสูงแล้ว
รั้วสูงพอสมควรแต่มีช่องโหว่ถูกไหมฮะแต่รั้วล้อมสูงแล้วนะเพราะว่าทุกคนอยู่ในระบบใกล้เคียงกัน
<chuckles> ครับ อืม
เฮ้ยแต่มองไปข้างๆอ้าวตรงนี้ไม่มีรั้วหรือรั้วเตี้ยเหลือเกินหรือมีช่องมีรั้วแต่ว่ามีช่องให้ลอดได้
อืม อา
ทุกคนมันก็เอ๊ะไม่ยากนี่งั้นก็ไปฟอกซะนะครับอย่างเวลาเราได้ยิน คนตั้งคำถามว่าเฮ้ยเวลาสแกมในประเทศเนี่ยหายไปไหนส่วนใหญ่ก็บอกว่าอ๋อมันเพราะไปบัญชีม้า
อืม
แต่บัญชีม้าเนี่ยม้าก็ต้องเอาเงินออกถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะไปถึงโอนไปถึงบัญชีม้าเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนได้ยินคือสแกมปุ๊บเนี่ยโอ้โหเงินออกจากบัญชีเร็วมาก
อืม
นะถ้าคือสมัยก่อนมันก็คือคนที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยต้องไปถอนเงินที่ธนาคารที่สาขาธนาคาร
ครับ
ก็จะมีกล้องจับได้หรือจับตัวแป๊บเดียวได้ละเดี๋ยวนี้มันยากขึ้นก็พอไปเข้าบัญชีม้าก็ไปโผล่ม้าคริปโตม้า
อืม เร็วมาก
e-wallet ม้าอะไรเงี้ยซึ่งพอเข้าไปตรงนี้ไปหายเข้ากลีบเมฆเลย
อืม อา
ก็เลยทำให้คนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน มีช่องพวกนี้เต็มไปหมดใช่ไหมครับงั้นคนความตื่นตัวของคนในการตั้งคำถามว่า
อืม
ภาคการเงินไทยเนี่ยนะครับ เรากำลังกลายเป็นศูนย์กลางหรือเปล่า เพราะว่าเราเห็น
อืม
demand การฟอกเงินหรือว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับงั้นมันก็เลยกลายเป็น issue ที่สำคัญว่าถ้านะครับเราไม่ ปรับเปลี่ยนตัวเอง เราไม่ทำให้ระบบการป้องกันระบบของการดูแลตรวจตราของเราเนี่ยนะครับเข้มข้นเท่ากับศูนย์กลางทางการเงินที่อื่นเนี่ย
ครับ
นะครับเราจะไม่ได้เป็นแค่เหยื่อ นะครับคือทุกวันนี้เราเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเป็นเหยื่อเพราะว่าเงินมันเข้ามามันก็แอบเข้ามานะแต่เราจะกลายเป็น
อืม
ผู้สมรู้ร่วมคิด
มีโอกาส
หรือเผลอๆจะกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินด้วยตัวเองด้วย
ณปัจจุบันเนี่ยคนต่างชาติองค์กรระดับโลกเนี่ยตอนนี้เขามองมาตรฐานระบบการเงินไทยเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้ามองเป็นระบบธนาคารผมเชื่อว่าระบบธนาคารเนี่ยของเราเนี่ยค่อนข้างได้มาตรฐานแน่ๆนะครับเพราะว่าเราก็มีผู้กำกับดูแลแบงก์ชาติกำกับดูแลต่างๆเนี่ยผมว่าระบบธนาคารเรามีมาตรฐานซึ่งใกล้เคียงกับ
ครับ อืม
สากล นะครับแต่ช่องโหว่ด้านอื่นๆเนี่ยมันก็ยังพอมีนะครับแล้วเวลาเราได้ยิน
อืม
ช่องโหว่ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ถูกตั้งคำถามนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในโลกเราเนี่ยนะครับมันก็จะมี หน่วยงานที่พยายามที่จะดูแลพวกนี้นะครับ
ครับ
อาจจะมี2หน่วยงานใหญ่ๆนะครับจริงๆมีหลายอันแต่ว่า2อันใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เรามักจะมองไปดูว่าเฮ้ยมาตรฐานเขาคืออะไรเพราะว่าถ้าเราไปดูศูนย์กลางทางการเงินใหญ่ๆของโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเองนะครับญี่ปุ่น สิงคโปร์ฮ่องกงสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เขามีมาตรฐานพวกนี้พอสมควรนะครับอันแรกเนี่ยก็คือ
อืม
Financial Action Task Force นะครับ หรือว่า FATF
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นงานที่ดูแลเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเป็นกลุ่มงานที่เข้ามาดูแลกันว่า เรื่องของการต่อต้านการฟอกเงินต่อต้านการ finance terrorist เนี่ยควรต้องทำเรื่องอะไรกันบ้างนะครับกับอันที่2เรียกว่า
ครับ อืม
FinCEN ก็คือ Financial Crime Enforcement Network ของรัฐบาลสหรัฐ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่เนี่ยจับเรื่องพวกนี้ครับจับเรื่อง อาชญากรรมทางการเงิน นะครับพวกนี้เขาก็จะออก recommendation ออกมาว่า มี document หนึ่งนะเรียกว่า 40 recommendation ก็คือคำแนะนำ40 ข้อ ซึ่งรัฐบาล หลาย ๆ ที่ควรจะทำเพื่อให้มันมีมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าไล่ไปเรื่อย
อืม
ๆ เจอสมมุตินะครับ ถ้าเกิดทุกคนทำหมดประเทศไทยไม่ทำ
อืม
ไล่เส้นทางทางการเงินไปทุกที่ปุ๊บรู้หมดเลยว่าไปทางไหน พอมาอยู่เมืองไทยปุ๊บแล้วจบเนี่ย คนก็บอกว่าอ้าวเฮ้ยนี่มันรูรั่วนี่ใช่ไหมงั้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะไปต่อกับ
อา
network เขาในแง่ของมาตรฐานทางการเงินการกำกับดูแลธุรกิจธุรกรรมทางการเงินได้เนี่ยมันก็จะสร้างความมั่นใจให้ทุกคนว่า เราเนี่ย มีมาตรฐานเดียวกันกับสากล
ครับจาก2มาตรฐานที่พี่นาบอกอะครับเอ๊ะตอนนี้ประเทศไทยยังขาดอะไรที่มันเห็นชัดๆเลยแล้วมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์การฟอกเงินเสียเอง
งั้นเรามาดูอันที่ 1 คือคริปโตนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่า การโอนเข้ามาผมเข้าใจว่า exchange ซึ่งเป็น license exchange ทุกวันนี้นะครับหรือว่าตลาดคริปโตทุกวันนี้
ครับ
ก็มีระบบ KYC อยู่แล้วนะครับแต่ช่องที่มันดูไม่ออกก็คือว่าเวลาการโอนออกนอก exchange เนี่ย โอนไปแล้วไปหาใครมีมาตรฐานเดียวกันหรือไม่นะครับ
อืม
มันก็มี คำแนะนำอันหนึ่งก็คือกฎที่เราเรียกว่า travel rule นะครับก็คือเวลาถ้าเราโอนออกไปเนี่ยมันต้องมีการบอกเสมอว่าโอนจากใครไปให้ใคร
ครับ
ไม่ใช่บอกแค่ว่าโอนจากบัญชีไหนไปหาบัญชีไหน
ต
นะค้รับ
องรู้ด้วยว่าใคร
ใช่อันนี้ไม่ต่างอะไรกับเวลาเราโอนเงินไปต่างประเทศหรือว่าโอน SWIFT เคยโอน SWIFT ใช่ไหมหรือว่าเราโอนไปธนาคารในต่างประเทศคือพูดง่ายคือว่าถ้าเป็นระบบธนาคารนี้เทียบเป็นระบบธนาคารเนี่ยธนาคารโอนกันในประเทศเนี่ย
ครับ
ทุกคนรู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมครับแต่พอสมมติผมโอนไปธนาคารฮ่องกงเนี่ย
ครับ อืม
แบงก์ชาติก็จะเช็คไม่ถูกแล้วว่าคนที่โอนไปเนี่ย เฮ้ยคนรับเป็นใครใช่ไหมครับแต่ถ้าคนโอนเนี่ยบอกว่าจะโอนไปบัญชีนี้
อืม
ชื่อคนรับคือคนนี้ฝั่งนั้นเขาก็เช็คง่ายๆว่าเฮ้ยชื่อบัญชีตรงกันไหม ถูกไหมฮะถ้าไม่ตรงปฏิเสธการรับคนโอนโอนไม่ได้คนรับโอนไม่ให้รับ
อืม อืม
แต่ถ้าตรงกันโอนได้
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น regulator ในประเทศไทยกับ regulator ที่ฮ่องกงเนี่ยก็สามารถ trace เส้นทางต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าโอนไปบัญชีนี้ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเนี่ย
ครับ
มันก็จะยุ่งแล้วสมมติวิ่งไปหายหมดเลยงั้นในคริปโตก็เหมือนกันทุกวันนี้เจอปัญหาคล้ายๆอย่างนั้นว่าเรายังไม่ได้ใช้
อืม
travel rule เหมือนกับหลายๆที่อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าบางทีในตลาดคริปโตยังไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือ ภาพที่อยู่ใน statistics หรือว่าสถิติเรื่อง BOP หรือ Balance of Payment ซึ่งช่วงหลังก็มีคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมบาทแข็งจังใช่ไหมฮะแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเงินลึกลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อา อืม
นะครับ วันนี้นะครับผมคิดว่าภาพเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่เคยรู้เลยว่าเอ๊ะ ตกลงเงินที่ผ่าน License Exchange ผ่านเข้ามาแล้วมาแลกเป็นเงินบาทเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งอะเท่าไหร่
อา
คือถ้าเกิดวิ่งผ่านธนาคารเนี่ยวันนี้เรามีตัวเลขที่เรียกว่า BOP หรือ Balance of Payment ซึ่งแบงก์ชาติ track เต็มที่เลย
ครับ
แบงก์ชาติรู้หมดเลยว่าเงินเข้าในระบบธนาคารเนี่ยเป็นเท่าไหร่งั้นในแง่ของการ ดูแลเสถียรภาพเนี่ยแบงก์ชาติเห็นภาพค่อนข้างชัด
อืม
นะครับแต่สมมุติว่าถ้ามันวิ่งผ่านตลาดคริปโตเนี่ยสมมติมีคนโอนให้ผมพันล้านเหรียญ หวังว่าจะมีนะแต่ไม่มี
<chuckles> ครับ
โอนมาพันล้านเหรียญแล้วผมเอาพันล้านเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินบาทเนี่ย
อืม
โหนี่คือเงินเข้าประเทศแน่นอนเลย
อา
วันนี้ผมไม่เคยแน่ใจนะครับตัวเลขเนี้ย แบงก์ชาติมอนิเตอร์ได้ไหมและเห็นข้อมูลครบไหมเพราะว่าคริปโตมันอยู่ภายใต้การกำกับของกลต.งั้นการแชร์ข้อมูลกันเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างถ้าเป็น
อืม ครับ
transaction แบบนี้ไม่อยู่ใน BOP ด้วยซ้ำหรือยังไม่อยู่ควรจะอยู่แต่วันนี้ยังไม่อยู่
อืม
นะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่2ที่อาจจะต้องดูก็คือว่าควรจะมีการแชร์ข้อมูลกันเพื่อเราจะได้ มอนิเตอร์สถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมบาทแข็งมันเป็น flow ของตรงไหนวิ่งเข้ามานะครับคนจะได้
อืม
manage ได้ไม่ต้องเอาข้อมูลรายบัญชีก็ได้แต่อย่างน้อยควรจะเห็นข้อมูล
อย่างน้อยภาพรวมน่าจะต้องเห็นครับ
อันนี้ใช่ภาพรวมใช่ไหมครับนี่2เรื่องแล้วนะครับ
ครับ
ทองเนี่ยนะครับอันที่3 เรียกว่าทองก็เป็นประเด็นเหมือนกันแต่ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่เทรดทองถูกไหมฮะ
อืม
สิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกงอะไรพวกนี้เทรดทองเยอะกว่าเราเยอะ
ครับ
เขาก็มีมาตรฐานเหมือนกันเช่นไอการที่ การซื้อทองขนาดใหญ่นะครับก็ควรจะต้องรู้จักว่าคนนี้เป็นใครผมก็จะว่าปปง.มีเกณฑ์พวกนี้แล้ว
อืม อืม
อาจจะต้องเพิ่มว่าอย่างเช่นเราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ย เฮ้ยมันต้องรู้ไหมว่า สมมติเป็น transaction ใหญ่ๆเนี่ยส่งออกไปเนี่ยส่งให้ใครใครเป็นคน รับผลประโยชน์คนสุดท้าย
ครับ
และที่มาของเงินมาจากไหนอะไรเงี้ยผมว่าก็มี
อืม
recommendation พวกนี้อยู่แล้วอย่างน้อยเพื่อที่จะปิดช่องว่าไม่ให้คนฟอกเงินข้ามประเทศ
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งในประเทศผมเข้าใจว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องของ การ KYC หรือการ Know Your Customer อยู่ในแง่ของการเทรดทองอยู่พอสมควรแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทองเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้ในการฟอกเงินอยู่พอสมควรนะครับประเด็นที่4เนี่ยนะครับถ้าเราไปดูเมื่อกี้อย่างที่บอกคือ
อืม
e-money wallet ผมว่าคล้ายๆกันก็คือการทั้ง travel rule คือการโอนแล้วก็ต้องเข้าใจว่าใครเป็นใครโอนออกไปโอนไปไหนนะครับการจำกัดการโอนพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ
ครับ
แล้วก็พวกวัดมูลนิธิ
อืม
พวกนี้ผมว่าก็จะต้องมี หน่วยงานที่กำกับดูแลจะให้ดีเลยเนี่ยนะครับก็คือ ใครที่ เป็นมูลนิธิขนาดใหญ่เนี่ยนะครับควรจะต้อง อย่างน้อยส่งรายงาน
อืม
ไปให้มีคนตรวจนะครับหรือแม้กระทั่งวันนี้เราจะรู้สึกว่าเงินบริจาคที่เข้าไปสู่มูลนิธิเยอะๆเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือโดยเฉพาะยิ่งเงินบริจาคที่มีสิทธิ์ในการเอาเงินไปหักภาษีเนี่ยนะครับ จริงๆควรจะเปิดเผยด้วยซ้ำ
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆก็คือการที่เราเอาเงินบริจาคหักภาษีได้ก็เท่ากับรัฐเนี่ยอุดหนุนมูลนิธินั้นๆแล้ว
ครับ
นะครับมูลนิธิก็ควรจะมี หน้าที่ในการที่จะเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้สร้างความมั่นใจกับคนที่เอาเงินไปบริจาคด้วย
อืม เอาจริงๆนอกจากการฟอกเงินผ่านทองคำผ่านคริปโตที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกไหมครับพี่ณ
จริงๆต้องบอกว่ามันมีเยอะเลยนะครับเพราะโดยเฉพาะยิ่งของอะไรก็ตามที่อาจบอกว่าชิ้นเล็กมูลค่าสูง
อืม
นะครับแล้วก็ trace ที่มาที่ไปไม่ได้
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้มันเป็นที่มาเพราะว่า หลักการของการฟอกเงินง่ายๆก็คือว่าทำไงก็ได้ให้ แหล่งเงินที่ไม่ถูกต้องเนี่ยกลายเป็นแหล่งเงินที่ถูกต้อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือพระเครื่องเนี้ยใช่ไหมคุณไม่มีใครรู้เลยว่าองค์เนี้ยราคาเท่าไหร่หรือว่า
อืม
เอามาจากไหนใช่ไหมฮะแล้วก็ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับแล้วซื้อยังไงขายยังไงซื้อจากใครเนี่ยบางทีมันไม่ได้มี
ครับ
record ที่เราจะไป trace ได้ถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแหล่งหนึ่งที่แทนที่จะให้เงินกันตรงๆให้เป็นพระเครื่องคนนี้ไปขายได้เงินมาบอกว่านี่คือ
เงินที่ถูกต้องอืมจากการขาย
เงินที่ถูกต้องใช่ไหมฮะหรือว่าอย่างอื่นอย่างเช่น ภาพวาดหรือ
อืม
ของอะไรก็ได้ที่ไม่มีเครื่องลายคราม ของโบราณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
มันก็สามารถที่จะ trace กันหรือบางคนจงใจขายราคาเว่อร์ๆให้ใช่ไหมฮะยกตัวอย่างว่าให้ของไปแล้วเอาไปขายแล้วก็ไป
ครับ
cash out จากตลาดออกมาแล้วก็บอกว่านี่คือที่มาหรือบางคนอาจจะบอกว่าไป
อืม
การพนันนะไปบ่อนต่างประเทศนะอันนี้ก็เป็นคลาสสิกเหมือนกันว่าเอาเงินเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่แต่ออกมาโอ้เงินเพิ่มขึ้นตั้งเยอะแล้วบอกอ๋อไปเพราะไปชนะการพนันมาอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆที่เราเห็นบ่อยๆก็คือว่าทำไงก็ได้ให้ซ่อน
ครับ อืม
แหล่งที่มาทางต้น
ครับ
นะครับอาจจะมีวิธีการ layer เงินอีกก็คือโอนกลับไปกลับมาไปหลายๆที่เปลี่ยนที่มาของเงิน
อืม
แล้วก็ไปสุดท้ายเนี่ยไปโผล่ในสินทรัพย์ที่ อาจจะบอกว่าไม่มีการควบคุมดีหรือว่าไม่สามารถบอกที่มาที่ไปได้แล้วก็ออกมาเป็น
ครับ
เงินถูกกฎหมาย
อืม
นะครับงั้นผมว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นเทคโนโลยีของการฟอกเงินเนี่ยมันก็ เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเราดูในระบบการเงินไทยจริงๆไม่ว่าเป็นธนาคารเป็นตลาดทุนเนี่ยผมว่าเรามี
ครับ
layer ของการ ตรวจ KYC การตรวจที่มาของเงินเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งพอสมควรอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับงั้นผมว่าที่เหลือก็คือว่าปิดรูต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่องที่อย่างที่ว่าเนี่ยผมว่าก็อันนั้นก็จะเป็นช่องใหญ่เหมือนกันแต่ว่า
อืม ปิดยังไง
ยากมากเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะปิดยังไง
ครับ
ทองเนี่ยยังพอปิดได้เพราะมีผู้ประกอบการ
regulator เนาะ
ไม่กี่รายแล้วพอเห็นกันหมดนะครับแต่ถ้าเป็นพระเครื่องเนี่ยปิดยังไง
ครับ
<laughs> นึกไม่ออกเพราะราคาก็แล้วแต่ความพึงพอใจใช่ไหมครับราคาตลาดยังไม่มีเลย
อืม อืม
หรือภาพวาดหรืออะไรกันต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้ในต่างประเทศก็เจอปัญหาคล้ายๆกันแต่ว่า ประเด็นที่สำคัญก็คือว่ามันเราสามารถ trace ที่มาที่ไปของแหล่งพวกนี้ได้ไหม
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าอย่างถ้าเป็นการซื้อภาพวาดผ่าน auction house ใหญ่ๆเนี่ยผมว่าไอ้การตรวจที่มาของเงินก็คงต้องมี
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นการซื้อระหว่างกันเนี่ยผมว่าก็จะยากขึ้น
อืมงั้นถามพี่น้าอย่างนี้ว่าอย่างที่คนน่าจะเห็นกันเยอะๆเลยก็คือบัญชีม้า
ครับ
เรื่องนี้เราพยายามกวาดล้างกันอย่างต่อเนื่องเนาะประเทศไทยแต่ทำไมมันถึงยังไม่หมดอะพี่
คือผมว่าประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือยังมีคนยอมไปรับจ้างเป็นม้า
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ซึ่งไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเลยคือแล้วก็อันนี้ผมว่ามันก็จะเจอปัญหาว่าบางคนก็บอกว่าโอ้ไม่รู้เรื่องใช่ไหมบางคนว่าโอ้ได้จ้างมาไม่กี่พันเองแต่มูลค่าความเสียหายที่
อืม
วิ่งผ่านบัญชีมันอาจจะเยอะกว่านั้นเยอะใช่ไหมงั้นผมว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือว่าอ้าวทำไมถึงมีม้าระบบดีขนาดนี้คิดดูระบบต้องทั้งสแกนใบหน้า
ครับ อืม KYC เออ
QR บัตรประชาชนต้องถ่ายต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคนยอมที่จะ รับจ้างเป็นม้าเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันก็จะทำให้ถึงระบบดีแค่ไหนแต่ว่าคนพร้อมที่จะโกงระบบอ่ะ มันทำให้ต้นทุนของผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันแพงขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ
มันทุกวันนี้ที่เราต้องแบบโอ้ 50,000 ยังต้องสแกนหน้าหรือบางที
อืม
ต้องไปโผล่ที่สาขาธนาคารก็เพราะว่ากลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าต้องให้ทุกคน
ครับ
aware แล้วก็ทำให้ โทษของการมาเป็นม้าเนี่ยมันต้องสูงขึ้นแล้วก็
อืม
ในขณะเดียวกันระบบเองก็ควรจะต้องสามารถจับ pattern ได้นะครับเช่นถ้าคนหนึ่งโหมีบัญชีแบบเยอะเวอร์
อืม
หรือเปิดบ่อยเหลือเกินหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งขั้นตอนในการตรวจเปิดบัญชีใช่ไหมว่าเอามาแต่บัตรประชาชนหน้าคนไม่ใช่เนี่ย
อืม
นะสมัยก่อนก็อ้าว เจ้าหน้าที่ก็ไปยอมกับเขาด้วยอะไรต่างๆเนี่ยคือผมว่าถ้ากำจัดม้าให้ได้เยอะที่สุดบัญชีม้าก็จะหายไปครับวิธีที่2ก็คือต้องเอาระบบมาช่วยจับ pattern ว่า
ครับ อืม
ลักษณะบัญชีแบบไหนที่มันเป็นม้าได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอย่างที่ว่านะครับถึงมันเข้าบัญชีม้ามาได้เนี่ยมันก็ต้องไปออกสักที่หนึ่งเพราะว่าถ้ามันค้างอยู่บัญชีม้าแป๊บเดียวมันก็ตามจับได้ละ
อืม ครับ
นะครับงั้นไอ้การไปปิดรูในตลาดอื่นๆอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นคริปโตไม่ว่าจะเป็นe-money
อืม
wallet แม้กระทั่งทองเองเนี่ยนะครับถ้าเรา ทำให้เราสามารถตรวจเส้นเงินได้นะครับแต่อย่างเงี้ยมันก็ความยากคือ
อืม
เราไม่สามารถตรวจทุกเส้นเงินได้ใช่ไหมอย่างสมมติถ้าเรายกตัวอย่างทองคำวันหนึ่งคนเทรดทองมหาศาลเลยถ้าเราไปจับทุกคน
อืม
โอ้ต้นทุนในการไปไล่ตามทำให้คนปกติคนที่บริสุทธิ์ก็จะเดือดร้อนไปด้วยใช่ไหมครับงั้น
อืม
เราก็ต้องมี pattern ในการตรวจจับหรือว่าต้องหาจุดที่มันมีความเสี่ยงมากๆอะไรพวกนี้ครับงั้น
ครับ
ก็เป็นเหมือนแมวไล่จับหนูครับคือพอถึงเราเอามีระบบดีแค่ไหนผมว่ามันก็มีช่องที่ทำให้คนหลบไปงั้นก็ต้องเป็นการตามกันไปเรื่อยๆใช่ไหมเมื่อก่อนที่บอกว่าถ่ายรูปไม่พอต้องเป็นวิดีโอ
อืม อืม
มีเสียงโอ้เดี๋ยวนี้พอมี AI มีอะไรระบบพวกนี้ก็ตรวจจับได้ยากขึ้นใช่ไหม
งั้นจาก4-5ประเด็นที่พี่นาบอกอะครับอันไหนที่มันสามารถดำเนินการได้เลยเห็นผลได้จริงอันไหนน่าจะง่ายสุดไหมครับ
ผมคิดว่าในตลาดคริปโตเนี่ยนะครับน่าจะเป็นอันนึงที่น่าจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่านะครับอันที่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
ผู้ที่เป็น ตลาดคริปโตที่ทำ ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยทุกคนต้องเป็น คนที่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆกลต.เนี่ยน่าจะมี อำนาจในการบอกว่า คนที่เป็น license ของกลต.เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
อืม
นะครับ แน่นอนว่าอาจจะไปสร้างทำให้บางคนรู้สึกว่าเฮ้ย ข้อดีของการใช้คริปโตเนี่ยมันอาจจะลำบากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็อาจจะจำเป็นเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
อืม
กิจกรรมที่มันไม่ถูกกฎหมายมันก็จะวิ่งเข้าไปตรงนั้นหมดแล้ววันหลังเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับงั้นไอ้การที่เราสร้างความมั่นใจนะครับให้กับระบบส่วนอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของภาคการเงินของไทยไปแล้วนะครับงั้นเราก็ต้องหารั้วที่มันเหมาะสมนะครับแล้วก็กัน
ครับ อืม ครับ
คนที่ประสงค์ไม่ดีนะครับในการไปใช้ตรงนี้ในการเข้ามาในระบบธนาคารนะครับอาจจะต้องบอกเลยว่า
อืม
ถ้า License Exchange ไหนที่ไม่ปฏิบัติตามอันนี้ก็ไม่สามารถเข้าถึงระบบธนาคารได้นะครับหรือว่าการโอนออกไปถ้าเป็นโอน
ครับ
ด้านอื่นๆเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติการอย่างยกตัวอย่างเช่น travel rule ที่พูดถึงว่าการโอนออกไปมันจะต้องมีสามารถไล่ตามได้เนี่ยนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ห้าม
ครับ อืม
รับโอนเข้าและโอนออกอย่างเงี้ยก็จะทำให้บางคนคง
อืม
ไม่สะดวกไม่สบายใจหรือเดือดร้อนมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าผมเชื่อว่าอันนี้มันก็จะช่วยทำให้
ครับ
ความมั่นคงแล้วก็ความมั่นใจในระบบเนี่ยมันดีขึ้น
อืมเรียกว่าถ้าทำตรงนี้ได้ผลดีมันน่าจะเยอะกว่าผลเสีย
แน่นอนครับเพราะว่า
อืม
วันนี้เราไม่งั้นเนี่ยนะครับเราก็จะไปยอมให้คนไม่ดีนะครับมันอาจจะเข้ามาใช้ระบบพวกนี้มากขึ้นแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นแหล่ง ที่รวม
อืม
กิจกรรมในการฟอกเงินไปเลยก็ได้
สุดท้ายอยากให้พี่ณช่วยทิ้งท้ายหน่อยว่าถ้าเกิดประเทศไทยมีระบบการเงินที่โปร่งใสจริงๆล้อมรั้วเท่ากันหมด เหมือนกับนานาประเทศที่เขาอาจจะประสบความสำเร็จเรื่องนี้มาแล้วเนาะ มันจะทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงอะครับ
ครับจริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่าถึงเมื่อกี้ที่พูดมาหลายประเด็นเนี่ยมันก็ยังปิดไม่หมด
อืม ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าตราบใดที่มันมีธุรกรรมที่มันไม่ได้อยู่ในระบบอะคือไม่ได้เงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารแล้วโอนไปโอนมา ยกตัวอย่างว่าคนที่พูดถึงอย่างพระเครื่อง
อืม
ใช่ไหมหรือ ด้านอื่นๆที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นแหล่งเก็บมูลค่าที่ไม่มีราคาตลาดไม่เงินไม่อยู่ในระบบเยอะๆเนี่ยแต่เราไม่รู้จะไปตามปิดยังไงถูกไหมครับเพราะว่ามันมีคนที่ต้องการเก็บทรัพย์สินของเขาเนี่ยในรูปแบบอื่นๆนะครับแล้วอาจจะมีช่องในการฟอกอื่นๆเต็มไปหมดเลยแต่อย่างน้อยถ้าเราสามารถที่จะทำให้ระบบการเงินนะครับต้องใช้ว่าอันนี้เป็นระบบการเงินเพราะไม่ว่าจะเป็นคริปโต
ครับ อืม อืม
e-money wallet ทองคำผมก็เชื่อว่าตอนนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินแล้วแหละ
ครับ
นะฮะ ทำให้มันเกิดความมั่นใจนะครับแน่นอนว่ามันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับการทำธุรกิจนะครับอย่างใครที่อยากจะมาตั้งธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเฮ้ยมันมีช่องที่คนฟอกเงินกันบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะไม่อยากจะมาลงทุนในนี้ถูกไหมฮะหรือว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคขึ้นมาจริงๆเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
นะครับแต่เราไม่จำกัดหรือเราไม่กำจัดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดธุรกรรมที่ไม่ถูกกฎหมายทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยในการวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เราไม่สามารถเป็นศูนย์กลางทางการเงินได้แน่ๆนะครับลองนึกภาพว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงอยากเป็นอเมริกาอยากเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ครับ อืม
มาตรฐานพวกนี้ผมคิดว่าเราควรจะต้องกวาดบ้านให้มันสะอาด
ครับ
นะครับแล้วเราก็ควรจะพูดให้ชัดว่าเราไม่รับ นะกิจกรรมที่มีความน่าสงสัยที่จะเป็นการฟอกเงินนะครับอันนี้มันก็ทำให้
อืม
เงินที่จะมาลงทุนในประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นเงินที่ถูกกฎหมายนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำมันก็จะกลายเป็น
ครับ
เงินที่ผิดกฎหมายลองนึกภาพลองเห็นสภาวะของประเทศเพื่อนบ้านเราทุกวันนี้
อืม
คนก็บอกว่าโหมีแต่สแกมมีแต่ฟอกเงินคนก็ไม่อยากไปแม้กระทั่งไปเที่ยวนะฮะ
เออ ครับ
ถูกไหมฮะไม่ต้องพูดถึงว่าไปทำธุรกิจไปอะไรเพราะภาพในนานาประเทศเนี่ย
อืม มันเป็นด้านลบไปแล้วเนาะ
มันเป็นด้านลบหมดเลยนั้นผมว่า
อืม
perception ที่เรารู้สึกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่พอเราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเพื่อนบ้านเนี่ยวันนี้ถ้าเราไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
เขาเริ่มพูดแล้วนะครับว่าไทยแลนด์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นอีกหนึ่งส่วน <chuckles> อืม
ถูกไหมฮะ งั้นถ้าเราไม่เอาตัวเองออกมานะครับเราตัวเองไปพัวพันกับความเสี่ยงพวกนี้ผมคิดว่าเราอันตรายมากเพราะว่าภาพพจน์ประเทศเนี่ยมันก็จะสูญเสียไปเลยนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เราคาดหวังว่าจะมาช่วยทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นเนี่ยวันนี้เขาก็คงไม่อยากมานักท่องเที่ยวเผลอๆโอ้ถ้าเกิดที่นี่มันเป็นแหล่งสแกมแหล่งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะมาใช่ไหมครับมันก็จะกระทบต่อ
ครับ อืม ครับ
ธุรกิจในประเทศได้เหมือนกันนะครับ
อืมเรียกว่าถ้าเกิดเรากวาดบ้านตรงนี้ได้หมด โอกาสที่เราจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่กวาดบ้านให้ดีนะผมว่าไม่มีทางเลย
อืม อืมครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นามากนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
สำหรับ Thairath Money Night Stand EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ